สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารทิพย์จักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ คนที่คุณถอยออกมา ครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำพลังงานชาวราศีธนู ลัคนาธนู ผู้ที่เกิดเดือนธันวาคม ถ้าคุณไม่ทราบวันเกิดนะคะ ของคุณ ถ้าคุณทราบดาวศุกร์ดาวจันทร์ สามารถรับชมคลิปนี้ได้ การอ่านพลังงานนะคะ จะแบ่งพลังงานเป็นตัวคุณก่อน ตัวคุณนะ แล้วก็เขามองคุณอย่างไร คุณรู้สึกอย่างไร แล้วก็พลังงานของเขา พลังงานสามารถสลับฝั่งได้นะคะ ไปสลับเอาเอง หมอจะอ่านไพ่ในนามของผู้หญิงไปหาผู้ชายนะคะ ถ้าคุณเป็นเพศอื่น คุณก็ไปเปลี่ยนพลังงานเป็นของคุณเอง ตามความเข้าใจของคุณ เอาละค่ะ มันสามารถไม่ตรงกับทุกคนได้นะคะ เพราะเรายังไม่ได้ดูดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใด แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะ ในการชมและฟังคลิปนี้ อะไรที่มันไม่สะท้อนต่อคุณก็ปล่อยทิ้งไปนะคะ อะไรที่ เอ่อ สะท้อน อะไรที่มันสะท้อนต่อคุณก็นะนำไปปรับใช้ได้ พลังงานตัวตนคุณ เขามองคุณอย่างไร ตอนนี้ ความรู้สึก คุณรู้สึกอย่างไรในความสัมพันธ์นี้ ราศีธนู คุณมีพลังงานของ มันมีความน้อยใจอะนะคะ ความกลัวความกังวลของการกลับมาพบเจอกันนะคะ หมอมองเห็นถึงสิ่งเนี้ย การวนกลับเข้ามานะคะ คนที่คุณรอคอย คนที่ เวลาคุณมาชมคลิปทีไรคุณก็นึกถึงพลังงานของคนคนนี้ ตอนนี้นะ พลังงานตัวตนของคุณพลังงาน The Fool นะคะ การปล่อยพลังงานออกไปโดยที่ไม่ได้คาดหวังอะไรนะคะ เช่นความสัมพันธ์นี้คุณไม่ได้คาดหวังและคุณไม่ได้เอาความรู้สึกของคุณไปผูกไว้ที่ปลายเท้าของเขา ว่าเขาจะไม่สนใจเราจะเดินจากเราหรือจะเดินเข้ามาคุณก็ยังไม่ได้สนใจตรงนั้นนะคะ เป็น energy พลังงานของคุณที่ดีนะคะ มันเหมือนว่าเราไม่ว่าจะวนกลับมาเจอกัน หรือจะยังไม่กลับมาเจอกัน หรือยังมันจะมี timing หรือเวลาของมันนะคะ แต่ละคู่แต่ละคนนะคะ คุณก็จะไม่คาดหวังนะคะ เราก็จะไม่ได้ผิดหวัง ทีนี้มาถามว่าเขามองคุณอย่างไร ตอนนี้คนคนนี้มองคุณเป็นคนพิเศษเป็นคนสำคัญนะคะ แล้วก็พยายามอยากจะยื้อความสัมพันธ์ไว้ และเขาก็มาทบทวนแล้วแหละว่านะคะ มันยังเป็นความอ่อนไหวถ้าคุณและเขาได้กลับมาเจอกันนะ มันอาจจะมีพลังงานของบางสิ่งบางอย่างที่คุณทราบดีแหละนะคะ ว่า เอ่อการพบ กันของคุณครั้งนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไรนะคะคุณจะต้องทราบดีอยู่แล้วว่าเออถ้าเราวนกลับมาเจอกันเนี่ย คนคนนี้ ยังคิดว่าเขาอะนะคะ ยังรักคุณอยู่ แล้วก็ยังมีความอ่อนไหวมีความหวั่นไหวนะคะ พยายามประคับประคองความสัมพันธ์ให้คุณเนี่ยมากลับ กลับมาเป็นคนเดิมที่เคยนะที่เคยดีต่อเขาอะไรสิ่งนี้หมอมองเห็นถึงสิ่งนั้นนะ ทีนี้ในความรู้สึกของคุณตอนนี้นะหมอเห็นถึงความน้อยใจและความกลัวและความกังวลว่า ทำไมคนนี้พยายามอยากยื้อเราแล้วก็ให้เรากลับมาอยู่ในความสัมพันธ์นี้คุณก็กลัวความใจดีของคุณ นะคะมันเหมือนมีความน้อยความน้อยใจว่าเออเขาอะ จะพยายามทำเพื่อเราไหมหรือให้เราพยายาม เหมือนเมื่อก่อนที่เราเคยทำอะนะคะ กำลังสิ่งเป็นสิ่งเนี้ยบางทีคุณอาจจะสู้กับ อารมณ์ความกลัวหรือความน้อยใจของตัวเองก็ได้นะคะว่าเออฉันจะสู้กับอารมณ์ของตัวเองมากกว่าอันนี้หมอเห็นถึงสิ่งนี้นะคะบางทีเราอะไม่ได้จำเป็นจะต้องไปสู้รบปรบมือหรือแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นเพื่อให้ได้คนคนนั้นมาครองนะคะเราสู้กับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองต่างหากที่เราอะนะถ้ามีโอกาสวนมาเจอกันเนี่ยเราอะจะต้องไม่คาดหวังหรือจะต้องไม่รู้สึกว่าบล็อกหรือปิดกั้นพลังงาน พลังงานมาแนะนำว่าให้คุณทำตัวสบายๆอะนะเหมือน The Fool อะ The Fool เหมือนไม่คาดหวังไงมันมีเจอกันปุ๊บมาอยู่ใกล้ชิดกันเราก็อาจหวั่นไหวไปพอเราห่างไปเราก็จะไม่เสียใจไม่เศร้าและเสียใจหรือไม่ต้องกลัวหรือกังวลจนเกินไปนะคะ คือการกลับมาทบทวนหรือเจอกันเนี่ยเพื่อมาทบทวนความรู้สึกตัวเองแต่หมอมองเห็นว่าคนคนนี้ยังอยากได้คุณอยู่ตรงที่เดิมที่เคยอยู่ด้วยกันนะคะ เป็นพลังงานของความรู้สึกดีที่คุณน่ะนะใจดีกับเขานะมีอารมณ์ความรู้สึกของความรู้สึกที่แสดงออกแต่ตอนนี้คุณพยายามอาจจะไม่ได้แสดงออกสิ่งนั้น นะเพราะเราไม่คาดหวังไง พอเราคาดหวังปุ๊บเนี่ยนะคะสมมติเราชอบใครสักคนหนึ่งเวลาเราอยู่ใกล้ชิดเขาอะถ้าคุณกำลังเป็นสิ่งนี้นะคะว่าพยายามทำตัวเองอะให้ดูดีให้ดูเนี้ยบอยู่ตลอดเวลาให้ดู perfect อะแล้วก็พยายามพูดหรือใช้คำพูดอะไรบางอย่างที่แบบไม่ได้เป็นตัวเองมากเพราะเรารู้สึกว่ากลัวจะพูดผิดหรือให้มันดูดีมากๆอะนะสิ่งนั้นอะมันไม่ได้ช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะอีกฝ่ายหนึ่งจะรู้ได้ว่าเราไม่เป็นตัวเองหรือเราหรือเขากำลังรู้สึกเหมือนว่าเรากดดันตัวเองแล้วทำให้เขาอึดอัด เราอย่ากลัวว่าอะไรที่เป็นสิ่งนั้นถ้าพลังงานไพ่ The Fool ออกมามันหมายถึงว่าคุณเป็นตัวเองพูดอะไรยังไงก็ได้ที่มันเป็นสไตล์ของตัวเองไม่ต้องคาดหวังเพราะอีกฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกสบายๆแล้วเราจะเหมือนไม่กดดันตัวเองแล้วไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอึดอัดเพราะมันเหมือนคุณคนที่พูดอะเวลาคนที่คุยกันใช่ไหมคะเราไม่จำเป็นต้องท่อง dialogue อะท่อง story dialogue เหมือน เหมือน เออเหมือนเราดูรายการนะคุณเห็นไหมที่เขาเขียน story dialogue มาว่าต้องถามคำถามนี้ต้องตอบอย่างเงี้ยมันไม่เป็นมันไม่ได้เป็นสไตล์นั้นเนี่ยมันเหมือนที่หมอแจนแบบไม่มีการตัดต่อ อยากจะพูดอะพูดออกไปที่มันเป็นตัวเราอะนะสบายสบายใจอย่างเงี้ยนะเราก็จะไม่กดดันตัวเองว่าจะต้อง perfect จะต้องดูดีสมบูรณ์แบบหรืออะไรก็แล้วแต่นะหรือจะต้องพยายามมันไม่ได้เป็นขนาดนั้นเป็นตัวเอง และทีนี้คนนั้นก็จะรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่กับเรา แล้วเขาก็จะไม่อึดอัดกับพลังงานว่าเราต้องพยายามกับตัวเองตลอดเวลาอย่างเงี้ย มันรู้สึกไม่ เขาเรียกว่าเหมือนเรากำลังไม่มั่นคงทางอารมณ์อะเหมือนว่าตัวเองยังดีไม่พอ อย่าให้มันรู้สึกสิ่งนั้น เหมือนเราเครียดหรือกลัวกังวลจนเกินไป คือพยายามอะพยายามที่จะดูดีที่สุดอะไม่จะเป็นสิ่งนั้นนะคะ ให้เราสบายๆกับกับพลังงานของตัวเอง นะคะ ทีนี้ความสัมพันธ์คนนั้นพอเรารู้สึกสบายเป็นตัวเอง เขาก็รู้สึกว่าเราเครียดหรือเขาไม่ได้มากดดันเรา เขาก็อยากจะเขาก็อยากจะคุยกับเรานึกออกไหมคะเป็นเป็นเป็นสิ่งเนี้ยนะที่พลังงานบอกนะ เอาละค่ะ เรามาดูตัวเขาบ้างนะ พลังงานเขา สี่ดาบ เขามองคุณอย่างไรนะคะ Six of Cups Queen of Pentacles นะ ราชินีเหรียญ Queen of Swords ราชินีดาบ ความรู้สึกเขานะคะ The Star Emperor หนึ่งเหรียญ โอ้ โอเค ตอนนี้นะคะ พลังงานของเขานะคะ หมอมองเห็นถึง การที่พัก การที่ไม่ได้ติดต่อสื่อสารพูดคุย หรือการที่เงียบหรือนิ่งไปนะคะ สงบอยู่ในพื้นที่ตัวตนของตนเอง คือมันเหมือนว่าการกลับมาเจอกัน หรือถ้าเกิดถ้าเกิดว่าไม่ได้พูดคุยหรือไม่ได้ติดต่อสื่อสารเนี่ย คนคนนี้ก็พักนะ พักความสัมพันธ์ อาจจะไม่ได้คุยกับใคร หรือบางทีก็คือเขาอาจจะนอน หรือบางทีก็อาจจะป่วยหรือจะไม่สบายก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าในเชื่อมโยงพลังงานของความสัมพันธ์เนี่ย คนคนนี้เขาเอ่อรู้รู้รู้ถึงสถานะความสัมพันธ์นะคะ พอเจอกันปุ๊บ แล้วมันก็ต้องมีเวลาที่พักเบรก หรือต่างคนต่างไปใช้ชีวิต หรือมีมีเวลาที่จะต้อง เงียบอยู่ในพื้นที่ safe zone ของตัวเอง มีการพักในความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าพลังงานเขาเนี่ยนะเขาสมดุลพลังงานตัวเองได้ไหมนะใช่สมดุลพลังงานตัวเอง เพราะเขานิ่งเขาสงบ นะเพราะพลังงานสงบเนี่ยปุ๊บเวลาที่เราจะคุยกับใครหรือเขาจะมาคุยกับเราเนี่ยนะเขาจะ เขาเรียกเหมือนว่าเขาจะไม่ตื่นเต้นนะเขาจะปกติเขาจะธรรมดานะเขาเรียกว่าการควบคุมอารมณ์ที่ไม่แสดงออกเยอะจนเกินไปหรือว่าน้อยจนเกินไปการควบคุมของคนนี้เก่งนะคะ สมมุติว่าเขาเห็นคุณเขาชอบคุณนะ และเขาเห็นว่าเออมีโอกาสคนนี้คุยด้วยและสบายใจแต่เขาอ่ะก็จะคงความทรงคุณค่าของตัวเขาเองไว้ว่า เขาไม่ตัวเขาเองอ่ะไม่จำเป็นจะต้อง เอาวิ่งใส่คุณหรือทำท่าทางดีใจกระดีกระดา ที่แสดงออกนะคะ แต่ในความเป็นจริงอาจจะดีกระดาก็ได้นะ อาจจะไม่ได้นิ่งเงียบเหมือนที่คุณเห็น การควบคุมอารมณ์ของตัวเขาเองเนี่ย ทีนี้มันจะทำให้บุคคลอื่นที่มองเห็นหรือตัวเราด้วยอยากจะได้เขาไง นะคะตัวคุณอาจจะเป็นพลังงานที่ดีที่สวยที่หล่อแต่เราอะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกเราไม่เก่ง นะเหมือนว่าเราเราเจอใครเราชอบปุ๊บเนี่ยเราแสดงออกทางแววตาหรือพฤติกรรมหรือเอ่อพยายามอะนะทำอะไรที่มันแบบไม่ไม่รู้สึกแบบสบายๆอะเมื่อก่อนในอดีตอาจจะเป็นสิ่งนั้น แต่ปัจจุบันเนี้ยคุณอาจจะแบบสบายๆและเพราะเราไม่คาดหวังแล้วไง เวลาที่เราชอบใครหรือเราคาดหวังอะเราชอบแบบ ทำปฏิกิริยาเหมือนว่าเออให้มันต้องให้มันดูดีต่อหน้าคนที่เราชอบอะทุกคนอะแม่งเป็นสิ่งเนี้ยสะท้อนสะท้อนทางจิตวิทยา ทุกคนต้องเคยเป็นนะไม่มีใครหรอกไม่เคยเป็นว่าอุ้ยคนที่เดินเข้ามาปุ๊บเราชอบอะแม่งจัดทรงผมทรงเสื้อและนะเสยผมบ้างดูนาฬิกาบ้างขยับตัวอะไรเงี้ยเพื่อให้มันดูดีอะไรสิ่งเนี้ยนะทุกคนมันจะเป็นสิ่งนั้นนะ ทีนี้เรามาดูซิว่า <coughs> คุณมอง นะคุณมองเขาอย่างไร นะ ตอนนี้นะคุณมองว่านะการย้อนกลับมา ครั้งนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่ดีนะในอดีตที่ผ่านมานะมันเหมือนว่าคนนี้เคยนิ่งอย่างไรก็นิ่งอย่างนั้นนะเป็นคนที่พูดตรงพูดจริงหรือเป็นคนที่จริงจังนะถ้าถามจริงๆว่าคนนี้มีความโรแมนติกในหัวใจไหมมีความเป็นเด็กไหมอะไรสิ่งนี้ใช่นะคะเขาเขามีความเป็นเด็กมีความโรแมนติกนะคะพลังงานที่ ตัวคุณมองเขานะบางคนธนูคุณอาจจะ คุณอาจจะเป็นใครบางคนนะคนคนนี้ที่ได้ย้อนกลับมานะได้ย้อนกลับมาแล้วเจอกันเอาง่ายๆแหละนะคุณก็มองเขาว่า ฉันรู้สึกดีกับคนเนี้ย นะคะในอดีต นะแต่ทีนี้คนนี้มันเป็นคนนิ่งๆสิ่งที่คุณมองนะคะแล้วก็แบบว่าอาจจะ ไม่ค่อย เอ่อไม่ค่อยแสดงออกความรู้สึกอายๆบางทีคุณอาจจะมองว่าคนนี้ขี้อายอะไรก็ได้นะคะเพราะว่าเขาก็น่าจะมีใจให้คุณแต่เขาก็ไม่กล้าที่จะแสดงออกความรู้สึกหรือมีพลังงาน energy ที่การกลับมาเจอครั้งเนี้ย อาจจะเป็นแบบเอออายคุณอะนะ อายสายตาที่คุณมีความสบายสบายใจและไม่ได้ไม่ต้องเกรงอะไรนะคะ ทีนี้เรามาดูว่า เออเขารู้สึกอย่างไร ตอนนี้นะเขาบอกว่าตัวเขาเองนะเขาคิดว่า เขาอะอยากได้ความสำคัญ ที่คุณเคยเห็นเขาสำคัญและเขาก็อยากเป็นคนสำคัญของคุณนะ ถามว่าความสัมพันธ์เนี้ยสมมติถ้ามันมีปัญหาหรืออยู่ไกลเขาคาดหวังการได้รับโอกาส การมองเห็น การการมองเห็น ใครบางคนที่เขาอะนะคะอยากจะปฏิสัมพันธ์ด้วยอยากจะเริ่มความสัมพันธ์นะนะคนคนนี้กำลังคิดหรือรู้สึกสิ่งนี้อยู่ แปลว่าความสัมพันธ์นี้นะคะน่าจะมีระยะไกลบางคนอาจเป็นชาวต่างชาติก็ได้แต่มันเป็นภาพใหญ่นะว่าเขาอะ อยากจะทำสิ่งนั้นให้ดีเป็นคนสำคัญของคุณแล้วก็ได้รับ ได้รับ ว่าคุณอะยังเห็นเขาสำคัญอยู่เพราะตอนนี้เราถอยออกมาหรือเราห่างออกมาถูกไหมคะ เราก็ไม่เห็นเขาสำคัญแล้วไงเราเฉยๆแล้วไงตอนนี้เขาคาดหวังว่าสิ่งนั้นที่เคยดีต่อกันเมื่อก่อนอะที่คุณเห็นแบบเอาง่ายๆอะพอคุณเห็นเขาปุ๊บคุณเราก็จะปรีเข้าไปเลยอะเหมือนเราเจอ เอฟ ซี แฟนคลับที่แบบ ที่แบบเราอยากจะขอลายเซ็นอะเออคล้ายๆแบบว่าให้เขาเห็นเราว่าเออฉันอยู่ตรงนี้นะอะไรสิ่งเนี้ยแต่ตอนนี้คุณไม่ได้เป็นสิ่งนั้นคุณเห็น เอฟ ซี ที่คุณชอบเดินเออแฟนเออ ไอดอลคุณเดินมาปุ๊บอย่างเงี้ยนะคุณแบบปื้มเมะ คุณเห็นปุ๊บคุณก็ยืนเฉยๆคุณก็นิ่งไงแบบเราสบายใจแล้วเราก็ไม่ต้องวิ่งไปให้เพื่อให้เขาเห็นเราว่าเออฉันอยู่ตรงนี้นะเธอมามองฉันสิอะไรอย่างเงี้ยนะคุณก็ไม่เป็นสิ่งนั้นแล้วคุณก็อยู่เฉยๆของคุณอย่างเงี้ยไงและเขาก็อาจจะมองมาที่คุณแล้วก็อาจจะเห็นว่าเอ้ยคุณเปลี่ยนไปมีความสบายๆมากขึ้น ไม่ได้วิ่งเข้าหาเขาหรือไม่ได้พยายามอ่ะเออไม่ไม่ได้พยายามนะคะ ไม่ได้ใจบางเหมือนเมื่อก่อนตอนนี้นิ่งเฉย ก็ มองปกตินะคะ เราก็เปิดโอกาสไงให้เขาเดินเข้ามาหาเราบ้างนะให้ให้เขามาพูดคุยกับเราบ้างนะ พลังงานราศีนะที่ไปเกี่ยวข้องนะคะ ราศีตุลราศีกุมราศีเมษ นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลนะคะมองเห็นถึงสถานการณ์ของ การที่เข้ามาเพื่อ เพื่อสร้างความหวังกำลังใจว่าความรักเนี้ยมันเป็นความสุขได้มันไม่จำเป็นจะต้องความ มันเหมือนคุณเครียดหรือกังวลกับความสัมพันธ์อะเหมือนสิ่งที่หมออธิบายอะนะคะมันมีเรื่องกลัวเรื่องกังวลเรื่องน้อยใจ เขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์อะมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเออสบายสบายใจได้หรือให้เราอะมีความหวังกำลังใจว่า เราสามารถ เจอคนที่ดีที่ ที่จะแสดงออกความรักความรู้สึกเหมือนว่าให้เรารู้สึกว่ามันมีความรักได้อีกครั้งอ่ะมันเป็นความหวังที่เรากลับมามีโอกาสที่จะได้กลับมาอะไรสิ่งนี้นะคะ คนที่อยู่ไกลหรือแดนไกล หรือให้เรารู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยแค่เราควบคุมพลังงานเราอ่ะเมื่อเราเจอกับเขาและเวลาเมื่อเราจากกับเขาให้เราควบคุมพลังงานของตัวเราเองอยู่นะทีนี้พลังงานเนี้ย มันจะทำให้เราอ่ะเหมือนว่ารู้สึกแบบสบายใจอ่ะมันเป็นการแชร์ลิงไม่กดดันตัวเองไม่กดดันฝ่ายตรงข้ามไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกอึดอัดและตัวเรารู้สึกอึดอัด มันก็เลยทำให้ความรักครั้งนี้มันเป็นโอกาสโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้นะคะว่าการเห็นคุณค่าตัวเองและก็การไม่คิดมากจนเกินไปอ่ะให้พลังงานมันแบบ สบายใจอ่ะคุณนึกออกคำว่าสบายใจใช่ป่ะเออแบบนั้นแหละการสมดุลพลังงานของตัวเองแล้วก็ไม่รีบตัดสินกับความรักจนเกินไปว่า แม่งไม่มีความหวังหรอกแม่งไม่ดีหรือแม่งเครียดจังวะ เป็นเพราะว่า ความรักมันไม่เหมาะกับฉันหรือเปล่าอะไรสิ่งเนี้ยพอดีเราอาจจะไม่ได้เข้าใจหรือเรียนรู้ว่าเวลาที่เราควบคุม control หรือใช้ชีวิตของเราเนี่ย เราควบคุมสถานการณ์ได้เราเป็นคนเก่งนะคะหมายถึงบางคนนะหน้าตาดีเรียนก็เก่งบ้านก็รวยแล้วก็รูปร่างหน้าตาก็ดีแต่เวลาพอมีความรักปุ๊บแม่งแป๊กเลยอะนะคะ เอ่อน้อยใจเก่งคิดมากกลัวกังวล ผ่านจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะอะไรสิ่งนี้หรือเราคาดหวัง สิ่งที่ดีที่สุด เพราะว่าปกติพลังงานธนูอะเวลาที่เราพุ่งเป้าหมายเห็นไหมคะเราอยากจะให้มันไปถึงความสำเร็จเพราะอะไรที่ช้าหรือชะลอเราไม่ไม่ชอบถูกไหมคะแต่ทีนี้สิ่งนี้แหละพอมันไม่รีบเกินจนเกินไปแล้วมีพลังงานของความเบาสบาย มันจะเป็นการให้และได้รับที่เท่าเทียม เราไม่จำเป็นต้องวิ่งหาเขาเขาก็เข้าหาเราเราก็เข้าหาเขาสิ่งเนี้ยนะทีเนี้ยความสัมพันธ์เนี้ยมันจะค่อยเป็นค่อยไป ความสัมพันธ์นี้คือเกิดจากความสบายใจของคนที่เข้ามาฮีลใจของเรานะคะเพื่อสมดุลพลังงานและไม่ตัดสิน ใครบางคนเร็วจนเกินไปหรือตัดสินความรักความสัมพันธ์ว่าที่มันช้าเพราะมันไปไม่ได้ต้องให้มันเร็วมันไม่ใช่สิ่งนั้นนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเกิดขึ้นจากเพื่อนคนรู้จักแบบนี้ไปก่อนแล้วก็นานๆจะได้เจอกันแล้วมันจะค่อยๆขยับสถานะ ถ้าเรารู้จักอดทนพออะไรสิ่งนี้นะคะมันเหมือนเป็นสิ่งนั้นมากกว่า ที่หมอเห็นพลังงานนะคะ เพราะไพ่ The Star มันเหมือนว่าการที่ทำให้เรามีความหวัง ความหวังของตัวเองนะคะ ที่จะฮิวใจอะฮิวใจของตัวเราอะนะฮิวใจจาก จากบาดแผลในความรักความสัมพันธ์ที่เราอะกลัวไม่กล้าเปิดใจแล้วเราก็จะจะปิดจบพลังงานโดยที่เราแค่ทำความรู้จักเราก็เครียดกังวลจนเกินไปอันนี้เป็นโอกาสให้เราได้มองมองเห็นถึงพลังงานตัวเอง นะถ้าเรามั่นใจในตัวเองอ่ะเราก็ไม่ต้องกลัวนะว่าใครจะชอบเราหรือไม่ชอบเราเราไม่จำเป็นจะต้อง perfect มาก นะมองเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะเอาละค่ะนะน่าจะเป็น นะครบแล้วเนาะฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งเขานะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อนๆนะราศีไม่จำเป็นต้องตรงทุกครั้ง พลังงานสามารถสลับฝั่งได้เช่นคุณเป็นเขาเขาเป็นคุณนะคะก็ไปสลับฝั่งเราเองนะคะเพราะว่าดูดวงรวมไม่ตรงทุกคนนะคะไม่มันมันไม่แม่นทุกอันหรอกไม่แม่นทุกคนหรอกที่เข้ามาชมนะคะ เอาละค่ะนะใครสนใจที่จะปรึกษาปัญหาความรักความสัมพันธ์ก็โอนยอดนะคะมีเบอร์บัญชีให้มีราคาบอกแล้วก็ส่งสลิป กดลิงก์ก็ส่งสลิปเข้ามาหลังจากโอนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เอาละค่ะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หมอแจนเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าชาวธนูนะคะ